สวัสดีครับ เรื่องต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของการบวกเศษส่วน ตอนป.4 นักเรียนจำได้ไหมครับว่า การที่เราจะบวกหรือ ลบเศษส่วนเนี่ย เราอยู่ๆจะบวกกันเลยได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมครับ อยู่ๆเราจะบวกจะลบเศษส่วนกันเลยไม่ได้นะครับ เราจะต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อน ซึ่งในตอนป.4 เนี่ยเราสามารถทำตัวส่วนให้มีค่าเท่ากับตัวที่มากได้เลยถูกต้องไหม แต่พอขึ้นป.5 ครับ ตัวส่วนของเราไม่สามารถทำให้เท่ากับตัวที่มันมากได้นะครับเรามาดูกันนะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ 1 ก็คือให้นักเรียนเนี่ยสามารถอธิบายนะครับว่า การที่นักเรียนจะบวกเศษส่วนเนี่ยนักเรียนจะมีขั้นตอนอย่างไรนะครับ2คือนักเรียนก็สามารถเขียนขั้นตอนการบวกเศษส่วนได้นะครับ ที่หลักการบวกเศษส่วนเนาะก็มีกัน2ข้อคือ การบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน นะครับ ตัวอย่างเช่นอะไร การบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน ตัวอย่างเช่นเศษ3ส่วน4บวกด้วยเศษ5ส่วน4เนี่ยครับ ตัวส่วนมันเท่ากันแล้ว ให้เรา นำตัวเศษมาบวกกันโดยตัวส่วนเหมือนเดิม นะครับ ต่อไปครับถ้าตัวส่วนไม่เท่ากันนะครับ ตัวอย่างเช่นเศษ1ส่วน2บวกเศษ5ส่วน16เนี่ย ตัวส่วนมันไม่เท่ากัน นะครับ เราก็ต้องทำตัวส่วนให้มีเท่ากัน และนำตัวเศษมาบวกกัน เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างโจทย์กันนะ ข้อที่1ครับจงหาผลลัพธ์ของเศษ5ส่วน9บวกเศษ4ส่วน6นักเรียนดูวิธีการนะครับคุณครูก็จะลอกมาก่อน เศษ5ส่วน9บวกเศษ4ส่วน6ทีนี้เราจะสังเกตว่าตัวส่วนมันยังไม่เท่ากันถูกไหมครับ เราดูตัวส่วนมีเลขอะไรบ้าง เก่งมากมีเลข9กับเลข6ทีนี้ตัวส่วนมันไม่เท่ากัน เราจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากัน ทีนี้คุณครูเคยสอนไปแล้วว่าการทำตัวส่วนให้เท่ากันเนี่ยในป.5 เราจะทำแบบไหนครับ เราจะใช้ตารางการคูณใช่ไหมครับหรือท่องสูตรคูณนั่นเองท่องสูตรคูณแม่ไหนบ้างครับท่องแม่9กับแม่6เก่งมากเริ่มท่องแม่9ก่อนครับ9 1 9 9 2 18 9 3 27หยุดแค่นี้ก่อน ต่อไปแม่6บ้างครับ6 1 6 6 2 12 6 3 18ซ้ำหรือยัง เจอเลขซ้ำคือเลข18แล้วที่มันซ้ำเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรครับ เก่งมาก การที่เลข 18 มันซ้ำกัน แปลว่าเราจะต้องทำตัวส่วนให้เป็นเลข 18 นั่นเองเราจะต้องทำตัวนี้ให้เป็น 18 แล้วก็ทำตัวนี้ให้เป็น 18 ด้วยนะครับ เริ่มนะ เริ่มจากเศษ5ส่วน9ครับ คือครูต้องการทำให้เนี่ย9เนี่ยตัวส่วนเนี่ยมันเป็น 18 แต่มันมีอยู่ 9 ครับ เราต้องคูณอะไรเข้าไป คูณ 2 แต่คุณครูบอกแล้วว่าเมื่อเราเพิ่มอะไรเข้าไปเนี่ย เราเพิ่มมาตัวเดียวได้ไหม ไม่ได้ เราต้องเพิ่มให้กี่ตัวครับ ทั้ง 2 ตัวเลยถูกไหม แบบนี้นะ บวกด้วยอะไรครับ บวกด้วยเศษ4ส่วน6ซึ่งเดิมมันมีอยู่ 6 แต่ครูต้องการเป็น 18 6 ต้องคูณอะไรได้ 18 ครับ 6 คูณ 3 ด้านบนก็ต้องคูณ 3 ด้วย ยากไหม เห็นไหมไม่ยากเลย ต่อไปเศษส่วนตัวแรกครับ เราจับตัวเศษมาคูณกันครับ 5คูณ2ได้ 10 เก่งมาก ส่วนด้วย9คูณ2คือ 18ตัวต่อไปครับ บวกด้วยอะไร4คูณ3เป็น 12 ส่วนด้วย 18 ตอนนี้เราจะสังเกตว่าตัวส่วนของเราเป็นยังไงกันแล้ว มันเท่ากันแล้ว เราก็นำตัวเศษมาบวกกันได้เลย ก็คือ 10บวก12 และก็ส่วนด้วยตัวเดิมคือ 18 นะครับ ตัวส่วนก็จะเหลือแค่ตัวเดียวแล้ว เมื่อเราบวกกันครับ 10บวก12ได้ 22ส่วน18 ทีนี้ครับนักเรียนต้องระวังอันนี้ให้ดีนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่นักเรียนหาผลลัพธ์มาแล้วคำตอบของเราเป็นเศษเกิน เนี่ยเป็นเศษเกินใช่ไหม ตัวเศษมันมากกว่าตัวส่วนมันเป็นเศษเกิน เราจะยังตอบไม่ได้ เราจะต้องแปลงเศษเกินนี้ให้เป็นจำนวนคละ นักเรียนยังจำได้ไหมว่าการที่เราแปลงเศษเกินเป็นจำนวนคละจะแปลงอย่างไร เก่งมากหารใช่ไหมครับ เอา 22 เป็นตัวตั้งหารด้วย 18 นะ 22 หารด้วย 18ท่องแม่ 18 ครับ 18 คูณอะไรได้ไม่เกิน 22 18 1 18 ลบกันเหลือ 4 นะครับ ดังนั้นคำตอบคือ 1 เราจะไว้ด้านหน้า เศษคือ 4 จะไว้ด้านบนและส่วนคือ 18 หลังจากที่เราเห็นว่ามันเป็นเศษเกิน เราแปลงเป็นจำนวนคละแล้ว ยังไม่จบครับ น้องต้องสังเกตตัวหลังด้วยว่า เฮ้ย มันต่ำหรือยัง คำว่าต่ำคืออะไร มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง เศษส่วนอย่างต่ำคือเศษส่วนที่ไม่มีอะไรมาหารมันลงตัวเลย ยกเว้น 1 กับตัวมันเอง ก็คือไม่มีอะไรมาหารลงตัวแล้วนะครับ แต่เศษ4ส่วน18เนี่ย ยังมีอะไรหารลงตัวอีกไหมยังมี2หารลงตัวใช่ไหมครับ แปลว่าน้องก็ต้องทำให้อย่างต่ำครับ โดยการนำ2มาหารครับ วิธีการนะครับ ให้ท่องในใจก็ได้ครับ2คูณอะไรได้4ครับ2 2 4 2คูณอะไรได้18ครับ2 9 18แปลว่าคำตอบคือ1เศษ2ส่วน9เห็นไหมครับ จบแล้วนะครับคุณครูก็จะสรุปว่าตอบ1เศษ2ส่วน9จบบริบูรณ์นะครับ มันไม่ยากแต่ขั้นตอนสุดท้ายก่อนจะตอบต้องอย่าลืมว่าถ้าเป็นเศษเกินให้เราแปลงเป็นจำนวนคละ หลังจากที่แปลงจำนวนคละเสร็จแล้ว ถ้ามันยังตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ ก็ให้เราตัดเห็นไหมตัวอย่างที่2ครับ เศษ7ส่วน8บวกด้วยเศษ5ส่วน12ผมก็จะเขียนโจทย์ก่อน เศษ7ส่วน8บวกด้วยเศษ5ส่วน12เหมือนเดิมครับ ให้น้องพิจารณาตัวส่วนครับตัวส่วนของเราคือเลขอะไรบ้างครับ เลข8กับเลข12ใช่ไหมเหมือนเดิมครับ เราจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากัน โดยเราต้องท่องสูตรคูณ2แม่คือแม่8กับแม่12แม่8ครับ8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32หยุดก่อน ต่อไปแม่12บ้างครับ12 1 12 12 2 24 12 3 36เจอหรือยัง24มันซ้ำแปลว่าเราต้องทำตัวส่วนให้เป็น24เก่งมากครับเศษส่วนตัวแรกครับ มีเศษ7ส่วน8ครับ8เนี่ยคุณครูต้องการทำให้เป็น24แปลว่าคุณครูต้องคูณด้วยอะไรครับ8คูณอะไรได้24เก่งมาก8คูณ3แต่เวลาคูณต้องคูณทั้งเศษและส่วนเยี่ยมมาก บวกด้วยเศษ5ส่วน12ครูต้องคูณด้วยอะไรถึงจะกลายเป็น24 12คูณอะไร12คูณ2แต่ต้องคูณทั้งเศษและส่วนเยี่ยมมาก จากนั้นน้องก็คิดเลขทีละตัวครับ7คูณ3เป็น21 8คูณ3เป็น24บวกด้วย5คูณ2เป็น10ส่วนด้วย12คูณ2เป็น24เราสังเกตว่าตัวส่วนเป็นยังไงกันแล้วมันเท่ากันแล้ว การที่ตัวส่วนเท่ากันให้น้องจับตัวเศษมาบวกกันได้เลย โดยที่ตัวส่วนยังคงเดิม21บวก10ได้31ส่วน 24 อะ ซึ่งนักเรียนก็สังเกตว่าคำตอบของเราเป็นอะไรอีกแล้ว เป็นเศษเกินอีกแล้วใช่ไหม ดังนั้นเราตอบได้เลยไหม ไม่ได้ เราต้องแปลงเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ โดยการนำ 31 มาเป็นตัวตั้ง หารด้วย 24 ครับ 24 คูณอะไรได้ไม่เกิน 31 24 1 24 ลบกันเหลือ 7 คำตอบคือ 1 ไว้ด้านหน้า เศษคือ 7 ไว้ด้านบน ตัวส่วนคือ 24 ไว้ด้านล่าง จากนั้นน้องอย่าเพิ่งตอบ น้องพิจารณาดูก่อนว่า ตัวหลังมันยังตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ไหม คือยังมีอะไรมาหาร 2 ตัวนี้ลงตัวบ้างมีไหม ไม่มีแล้วใช่ไหม แปลว่าตอบได้เลยไหมตอบได้เลย แปลว่าข้อนี้ตอบว่าอะไรครับ 1 เศษ 7 ส่วน 24 การบวกยากไหม ไม่ยาก เราจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันโดยการท่องสูตรคูณนั่นแหละ เอาตัวส่วนแต่ละตัวมาท่องสูตรคูณ พอเจอเลขซ้ำปั๊บ แปลว่าเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากับเลขที่มันซ้ำกัน คำตอบสุดท้ายถ้าเป็นเศษเกินน้องต้องแปลงเป็นจำนวนคละ แล้วก็ดูหลังให้ดีว่ามันยังตัดทอนได้ไหม ถ้าตัดทอนได้ก็ให้ตัด เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาเรียนเรื่องการลบเศษส่วนกัน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ